วันนี้เราเอา Wellington นะครับ อันระหว่างตัวก๊อปกับตัวแท้นะครับวิธีการสังเกตนะครับ หนึ่งเลยนะครับ หมึก ฟอนต์หมึกนะครับมันจะ ต้องใช้ซูมดูนะครับ ตัวนี้มันจะ เบอร์เบอร์นะครับเห็นไหมครับฟอนต์จะแตกๆส่วนฟอนต์ตัวนี้จะคมกว่านะครับ แต่ถ้าดูอย่างนี้ก็ยังดูยากครับเรามาดูที่ buckle นะครับ เห็นไหมครับ buckle ครับ อันนี้จะเป็นหัวแบบธรรมดานะครับ แต่เขา ทำเป็นตอกมา อันนี้คือปลอมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแท้นะครับตัวเรือนขาวอันนี้มือสองนะครับ ดูความหนาของ buckle นะครับ อันนี้คือเรือนแท้นะครับ ความคมชัดก็จะคมกว่านะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามีเครื่องมือเปิดนะครับ ฝาหลังก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ฝาหลังของเรือนก๊อปนะครับ มันจะบางนะครับแล้วก็ด้านในจะไม่มีตีอะไรเลยนะครับ อันนี้ของเรือนนี้นะเป็นตัวก๊อปนะครับ แต่พอเป็นตัวแท้นะครับด้านในจะตีว่า Made in China นะครับแล้วฝาจะหนากว่านะครับ วัสดุก็จะดีกว่า ส่วนเครื่องนะครับเครื่องก็เขาก็จะใช้ ถามว่าเครื่องใช้เดียวกันไหม เครื่องรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ต่างกันที่วัสดุนะครับ วัสดุรายละเอียด อันนี้เครื่องแท้นะครับเป็นของซูเปอร์ครับ ของแบรนด์มิโยต้านะครับ เขาใช้เครื่องตัวเดียวกันนะครับ เครื่องใช้ด้วยกันได้แต่ ถ้าดูวัสดุแล้วความคมชัดสายหนังก็ไม่เหมือนกันนะครับ การตีนะครับ แต่นี้มือสองเขาบอกว่ามือสองนะครับแต่มือสองอันนี้ใช้มานานแล้วก็ยังสภาพยังดู ดีอยู่นะครับ โอเคครับ สังเกตที่หัวครับอันดับแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเกรด mirror นะครับ เกรดถือว่าเป็นตัวท็อปของ DW ตัวก๊อปเลย ก็ยังสังเกตตัวหัวได้เนาะแล้วก็ถ้าใครมีเครื่องมือครับเปิดฝาหลังนะครับ ฝาหลังจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้แท้นะครับอันนี้ก๊อปนะครับ แต่ถ้ามันดูจริงๆความคมชัดจะคนละเรื่องนะครับอันนี้จะคมชัดกว่านะครับ อันนี้บอกกันคร่าวๆนะครับเพื่อน โอเคครับก็ใครชอบวิดีโอนี้ก็ กดไลค์กดถูกใจให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากนะครับ